ตำนานญี่ปุ่น เสียงเคาะประตูยามเปิดทีวี เรื่องลึกลับของเมืองฮิกาชิโอมิ จังหวัดชิงะ ในย่านชานเมืองเล็กๆของเมืองฮิกาชิโอมิมีบ้านเก่า หลังหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปีเดิมทีเคยเป็นบ้านของหญิงชราคนหนึ่งที่ชอบดูโทรทัศน์ทุกคืนเธออยู่คนเดียว ไม่มีครอบครัวไม่มีเพื่อนบ้านพูดคุย และมีพฤติกรรมแปลกประหลาดคือ ทุกครั้งที่เปิดทีวีจะมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้งเสมอ ก๊อกก๊อกก๊อกจุดเริ่มต้นของคำสาปในคืนฝนตกหนักเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนหญิงชรากำลังดูข่าวภาคค่ำทันใดนั้นไฟดับไปทั้งหมู่บ้าน และในความมืด ดังนั้นเธอได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เมื่อเธอเปิดประตู ก็พบแต่ความว่างเปล่า แต่เธอยังคงได้ยินเสียงเคาะแบบนี้ทุกครั้งที่เปิดทีวี หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บ้างก็ว่าคืนนั้นเธอเปิดทีวีดูข่าวที่ไม่ควรดูเป็นข่าวที่ไม่เคยออกอากาศจริงเป็นข่าวจากอีกฝั่งหนึ่ง ที่ไม่ควรมีใครได้เห็นวิญญาณในหน้าจอหลายปีต่อมา บ้านหลังนั้นก็ถูกทิ้งร้างแต่เรื่องประหลาดกลับไม่จบเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งแอบเข้าไปในบ้านร้างนั้น เพราะความอยากรู้ พวกเขาเจอทีวีรุ่นเก่าที่ดูเหมือนจะเสีย แต่เมื่อเสียบปลั๊กมันกลับเปิดขึ้นมาเอง พร้อมเสียงสถิติดังแทรกและในวินาทีนั้นเองก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูดังขึ้นทันทีทั้งทั้งที่บ้านล็อกอยู่ไม่มีใครอยู่ข้างนอกเด็กคนหนึ่งเดินไปเปิดประตูด้วยความกล้าแต่สิ่งที่พบไม่ใช่คน เป็นเงาของหญิงชราที่ไร้หน้ายืนเงียบๆก่อนจะชี้มาที่ทีวีหน้าจอแสดงภาพเธอในคืนที่เธอตาย เธอกำลังนั่งอยู่หน้าทีวีหัวหันกลับมาแบบผิดธรรมชาติ และในวินาทีนั้นเด็ก ทั้งกลุ่มก็หายไปเหลือเพียงเสียงก๊อกก๊อกและจอทีวีที่ยังค้างภาพเดิมคำเตือนจากคนในพื้นที่ มีตำนานเล่ากันในพื้นที่ว่า อย่าเปิดทีวีในบ้านที่คุณไม่แน่ใจว่าเคยมีใครตายไหม เพราะถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะประตูในจังหวะที่ทีวีเพิ่งเปิด อย่าเดินไปเปิดมันเด็ดขาด ไม่เช่นนั้น คุณอาจเป็นข่าวตอนต่อไป ของอีกโลกหนึ่งแค่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น